คุณผู้ชมครับพบกับข่าวเด่นก่อนละครดังประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับผมCanAtirutกิติพัฒนะและนี่คือข่าวเด่นของคุณในค่ำคืนนี้ครับ โล่งน้องเมรัชนกสหพันธ์แบดมินตันโลกเคลียร์ปมใช้สารกระตุ้นเจ้าตัวมุ่งคว้าเหรียญโอลิมปิก
ค่ะเมย์ก็ดีใจค่ะที่เมย์ได้รับความยุติธรรมของเมย์ในครั้งนี้ค่ะแล้วต่อไปนี้ก็คือตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็จะต้องเอาเหรียญกลับมากลับมาให้คนไทยให้ได้
อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดของข่าวหลังจากจบข่าวในพระราชสำนักครับ ติดตามข่าวเด่นก่อนละครดังกันต่อนะครับวันนี้แฟนแบดมินตันชาวไทยก็โล่งใจกันแล้วครับเพราะว่าน้องเมรัชนกอินทนนท์สามารถที่จะเคลียร์ประเด็นเรื่องของการพบการใช้สารกระตุ้นในรายการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและก็มีสิทธิ์ที่จะไปแข่งขันต่อในศึกโอลิมปิกครับ คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยได้แถลงข่าวดีนะครับว่าทางสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือ บี ดับเบิลยู เอฟ ประกาศว่าไม่พบสารกระตุ้นในร่างกายของน้องเมย์โดยผลการตรวจปรากฏว่าเป็นการใช้สารด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าช่วงก่อนที่จะออกเดินทางน้องเมย์นั้นมีอาการบาดเจ็บที่หลังและข้อศอกแพทย์จึงทำการรักษาขณะที่กรรมการไต่สวนนะครับจึงเห็นว่าการฉีดสารนี้ทางเส้นเอ็นเป็นการรักษาอาการบาดเจ็บจึงไม่ผิดกฎข้อบังคับเกี่ยวกับการใช้สารต้องห้ามแต่อย่างใด ขณะที่ทางน้องเมรัชนกก็กล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับว่าขอบคุณที่ได้รับความยุติธรรมและสัญญาว่าจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกกลับมาให้ได้ครับ
ค่ะเมย์ก็ดีใจค่ะที่เมย์ <coughs> ที่เมย์ได้รับความยุติธรรมของเมย์ในครั้งนี้ค่ะแล้วต่อไปนี้ก็คือหน้าที่ของเมย์แล้วค่ะโดยการที่ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็จะต้องเอาเหรียญกลับมากลับมาให้คนไทยให้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ก็ตอนแรกคิดว่าตัวเองก็เหมือนหมดโอกาสตรงนี้ไปแต่ว่าถ้าเมย์ได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเมย์ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ซึ่งล่าสุดครับน้องเมรัชนกได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวขอบคุณทาง บี ดับเบิลยู เอฟ ที่ให้ความยุติธรรมและขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนกีฬาพร้อมสัญญาว่าจะเอาเหรียญทองกลับมาฝากชาวไทยให้ได้ครับ ตอนนี้หนุ่มวีออสที่ชักปืนขู่ชาวบ้านที่สนั่นโลกโซเชียลก่อนหน้านี้ได้เข้ามอบตัวแล้วนะครับสารภาพว่าไม่พอใจที่บีบแตรขอทางแต่ว่าคู่กรณีนั้นไม่ยอมหลบให้จึงเคืองแล้วก็ควักบีบีกันออกมาขู่ครับ นี่เป็นคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับขณะที่นายหิรันไพอรันเป็นคนขับรถรับส่งคนงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครถูกรถเก๋งวีออสไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนชักอาวุธปืนออกมาโชว์เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทบริเวณหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรีขาเข้าตัวเมืองชลบุรีซึ่งก็ถูกแชร์กันอย่างกว้างขวางพร้อมกับคำวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนขับรถรายนี้นะครับ ล่าสุดทางตำรวจภูธรเมืองชลบุรีได้แถลงข่าวการจับกุมตัวนายนพรัตน์เทียนมณีเป็นชาวตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับรถเก๋งโตโยต้าและอาวุธปืนบีบีกันคล้ายกับปืนออโตเมติกตัวปืนนั้นทำด้วยโพลิเมอร์สีเงินจำนวนหนึ่งกระบอก หลังจากผู้ต้องหาทราบข่าวจึงติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับโดยตำรวจได้แจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยขู่เข็นขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่นก่อนที่จะส่งตัวไปศาลแขวงเพื่อพิจารณาโทษต่อไป นายนพรัตน์เปิดเผยนะครับว่าวันที่เกิดเหตุตนพยายามจะขับรถขอทางพร้อมทั้งเปิดไฟเลี้ยวรวมทั้งบีบแตรแต่ว่าคู่กรณีนั้นไม่ยอมหลีกทางให้จึงเกิดความโกรธและนำปืนปลอมออกมาข่มขู่ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าเคยโดนชนมาแล้วนะครับเคยเดินลักษณะแบบนี้มาแล้วแต่ว่ารถของเขาไม่มีกล้องวงจรปิดจึงไม่สามารถเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีได้หลังจากนั้นจึงได้ซื้อปืนปลอมมาติดรถไว้เพื่อที่จะข่มขู่คนอื่นบ้างครับ คุณผู้ชมครับเกิดเหตุโคลนถล่มทับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มณฑลหูหนานของจีนบ้านเรือนถูกดินโคลนถล่มทับพังไปหลายหลังคาเรือนนะครับแต่ว่าโชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ นี่เป็นวินาทีที่ดินโคลนถล่มลงมาทับเรือนไม้ทั้งหมด สิบสี่ หลังคาเรือนนะครับ เกิดขึ้นในหมู่บ้านเชิงเขาที่มณฑลหูหนานประเทศจีนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตลอดช่วงเช้านะครับเกิดขึ้นในบ่ายวันอาทิตย์เพราะว่าปริมาณน้ำฝนตกลงมาในช่วงเช้ากว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรแต่ว่าโชคดีที่ว่าทางการสามารถอพยพประชาชนออกไปได้ทันนะครับทำให้เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาฝนก็ยังตกหนักอยู่ก็จะต้องมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเรื่องนี้ต่อไปครับ หมดเวลาของข่าวเด่นก่อนละครดังแล้วนะครับช่วงนี้ไปติดตามความเข้มข้นของละครสงครามนางงามซีซั่นสองตอนอวสานครับ